พี่แมวเชิญท่านเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม ขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะครับ ขอวิดีโอด้วยนะครับ หนึ่งนะครับ
นี่เปิดให้หน่อย ข้างบนข้างบนข้างบน
และวัตถุประสงค์สำคัญสุด ของคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ลาออกไปหนึ่งท่าน ปัจจุบันยังเหลืออยู่ 28 ท่าน และตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีของผู้ช่วยรัฐมนตรี ในระยะเวลาที่ผ่านมาและเสนอแนะมาตรการอันเป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรี นโยบายและแนวทางปฏิบัติแก่ผู้ช่วยรัฐมนตรี เพื่อให้การปฏิ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้ต้องเป็นเรียกเต็มๆว่าคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะ ก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีทุกท่าน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ เป็นตำแหน่งของ ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะ ก็จะได้มีการในเรื่องของการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส อันนี้คือสิ่งที่เราก็พูดกันอยู่แล้ว แล้วก็ในแง่มุมต่างๆของกระทรวงต่างๆก็แตกต่างกันไป ซึ่งหลายๆท่านในที่นี้เนี่ยที่ได้ เจอ แล้วก็หลายๆท่านก็มี ได้ผ่านการไปทำงานต่างประเทศด้วยกันแล้วด้วย ก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายๆท่านนะคะเนี่ยช่วยกันในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในตำแหน่งก็ตามเนี่ยการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็ทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว แล้วก็ทำเพื่ออะไร อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะว่าในบางทีเนี่ยนะคะอันนี้ก็สุดท้ายก็ขอให้กำลังใจทุกท่านค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นปีที่เราต้องทำงานหนักกันอีกปีแน่นอนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันนโยบายของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำตรงนี้ให้อย่างเต็มที่ทุกท่านมีประสบการณ์ที่มากมายกันอยู่แล้วนะคะ ก็ช่วยกันแล้วก็แน่นอนว่านอกรอบนะคะ ถ้าเราสามารถ คุยหรือมีข้อเสนออะไรกันได้ยินดีรับฟังนะคะ ก็แต่ว่าเอาที่ทุกท่านสะดวกใจเลยว่าต้องให้รัฐมนตรีพูดไหมหรือยังไงจริงๆดิฉันก็สบายๆนะคะดิฉันยอมจริงๆชอบที่จะฟังคนที่อยู่หน้างาน และคนที่มี อุปสรรคอะไรจริงๆ ถ้าเรามาบอกกันได้อะไรกันได้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดิฉันรู้สึกขอบคุณและรู้สึกว่าดีใจที่จะได้รับ ข้อมูลที่เป็นพิเศษหรือข้อมูลที่ เป็นเกิดขึ้นจริงหน้างานจริงๆ ถ้าได้รับอะไรเหล่านั้นและสามารถแก้ปัญหาให้ได้เนี่ยจะยิ่งรู้สึกดีใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็ขอให้อย่าคิดว่าเราห่างไกลกันขนาดนั้นนะถึงโต๊ะนี้จะใหญ่มากก็ตามนะคะว่าก็มีอะไรก็ขอให้ปรึกษากันได้หรือว่าแนะนำกันได้นะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบให้ทำหน้าที่ประธานการประชุมคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนัดแรกในวันนี้ครับ แล้วก็ จนกระทั่ง มาถึงปัจจุบันนี้ ขอเพียงสั้นๆนะครับ เนื่องจากเป็นการประชุมนัดแรกได้กรุณาแนะนำตัวเพื่อทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเริ่มจากท่านกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี